คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาอัปเดตนะครับข่าวของดาราสาวนางเอกนะครับผมนางเอกหน้าใสๆของเรานะครับก็คือชิงชิงคริษฐานั่นเองนะครับคือตอนนี้นะครับผมมีนักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับผมแล้วก็เอามาลงไว้นะครับเครดิตจากเว็บดาราเดลี่นะครับเขาจะสัมภาษณ์ถึงกรณีที่เนี่ยชิงชิงเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงคนใหม่นะก็จะเหมือนตอนที่ไปสัมภาษณ์โบเมลดานะครับผมว่าจะขึ้นมาแทนนางเอกชั้นนำที่แบบหมดสัญญาไปกับทางช่องเจ็ดสีหรือเปล่านะครับก็คือสัมภาษณ์กรณีเดียวกันกับโบเมลดาก็คือแบบพอแบบรุ่นพี่หมดหมดกันไปหมดสัญญากันไปเนี่ยก็อาจจะแบบรุ่นน้องขยับขึ้นมานะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าชิงชิงเนี่ยมีโอกาสจะกลับไปเล่นละครพื้นบ้านบ้างหรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับเครดิตจากเว็บดาราเดลี่นะครับผมซึ่งละครพื้นบ้านนะครับผมข่าวที่เราเคยได้ยินไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องขวานฟ้าหน้าดำนั่นเองนะครับที่เคยมีข่าวมีนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์นะครับผมบิ๊กหลอดนะครับผมสยบสมบูรณ์บุตรนั่นเองนะครับก็คือแบบว่าเขาเขาก็ถามว่านางเอกเนี่ยเป็นปูเป้หรือชิงชิงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตัวบิ๊กหลอดเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่านางเอกเนี่ยจะเป็นใครนั่นเองนะครับผู้สื่อข่าวถามต่อว่าขวานฟ้าหน้าดำเวอร์ชันสองพันสิบเก้าเนี่ยคือเข้าตูพลพศแล้วด้านโพนางเอกนั้นเผยว่านางเอกเป็นใครยังไม่รู้เลยพี่หลอดถ่ายตอนเด็กอยู่ด้านแฟนละครลุ้นชิงชิงและปูเป้เกษรินแย้มทิ้งท้ายคนฟันธงคือคุณพ่อพี่หลอดยังไม่รู้เลยน้องๆหลายๆคนก็เหมาะครับอันนี้คือคำพูดจากพี่หลอดนะครับผมผมอาจจะอ่านงงนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นคำพูดแบบนักข่าวสัมภาษณ์นะครับผมก็คือแบบใครๆหลายๆอาพวกแฟนคลับเนี่ยเขาก็อยากให้นางเอกเนี่ยเป็นชิงชิงหรือไม่ก็เป็นปูเป้เกษรินนะครับโอเคเรามาดูคำตอบจากปากของชิงชิงกันบ้างนะครับโอเคหัวข้อของเขานะครับผมบอกว่าชิงชิงโต้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงทดแทนรุ่นพี่แย้มมีละครพื้นบ้านหรือไม่นะครับอันนี้คือหัวข้อนะครับผมเดี๋ยวไปฟังเนื้อหากันดีกว่านะครับเป็นนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรงมากอีกหนึ่งคนของช่อง เจ็ด เอช ดี สำหรับชิงชิงคริษฐามีโอกาสพูดคุยกับน้องได้แย้มว่ามีละครสองเรื่องสองรสแต่อดถามไม่ได้ว่าระยะหลังๆแฟนๆก็ลุ้นอยากให้หวนกลับไปเล่นละครพื้นบ้านอีกครั้งรวมไปถึงยังถูกมองว่าเป็นนางเอกเจนใหม่ที่ทดแทนรุ่นพี่ในอนาคตชิงชิงก็ตอบว่าตอนนี้ก็มีถ่ายอยู่สองเรื่องมีจันกระจ่างที่กลางทุ่งสองเรื่องนี้ก็ดีค่ะทำงานเจ็ดวันเป็นคิวจันทร์ถึงอังคารพุธกับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนของจันกระจ่างกลางทุ่งก็มีสอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมไทยตลอดเลยค่ะมีทั้งมวยมีทั้งลิเก ลูกทุ่ง คือมีครบแขนงเลย เมื่อถามถึงแฟนๆ อ้อนให้ลงละครพื้นบ้านนั้น ก็ยังไม่ชัวร์ค่ะ ถ้าได้ก็ได้ มีคิวให้ แล้วก็หัวเราะ ถามเธอต่ออีกว่ารู้สึกยังไงบ้าง นักแสดงที่ไม่ต่อสัญญาเยอะ เราจึงถูกจับตามองว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแทนรุ่นพี่ ชิงชิงชี้แจงทันที สัญญากับทางช่องเจ็ดเหลือเยอะอยู่ คิดว่าไม่ได้แทนกันหรอกค่ะ ไม่มีใครแทนใครได้อยู่แล้ว เพราะว่าต่างคนก็อาจจะอยากลองทำในสิ่งใหม่ๆหรือเปล่า คือเราก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องส่วนตัวของเขาคิดกันยังไง อาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตเส้นทางที่เลือกกันประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวจากปากของชิงชิงนะกันนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสรุปให้นะจากเนื้อหานะครับ ชิงชิงอ่ะมีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องนะครับ มีจันกระจ่างที่กลางทุ่งนะครับผม ส่วนถามว่ามีโอกาสที่จะมาเล่นละครพื้นบ้านไหม เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็ขอนะครับผม คือแบบออนวอนอยากให้มา อ่าจริงๆก็บอกว่าคือยังไม่ชัวร์ แต่ถ้าคือแบบถ้าได้เล่นเนี่ย คือชิงชิงเนี่ยก็มีคิวให้นะครับ ส่วนเรื่องกรณีที่แบบว่าจะมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแทน อ่า แทนนางเอกคนอื่นๆไหมที่หมดสัญญานะครับ จริงๆก็บอกว่าคงไม่ เพราะว่าไม่มีใครแทนใครได้นะครับผม โอเค เนื้อหาข่าวก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ส่วนเนื้อหาสำคัญที่เราต้องการก็คือจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่เล่นละครพื้นบ้านหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยยังนะครับผม แต่ว่าถ้ามีเข้ามาเนี่ยชิงชิงก็พร้อมที่จะมีคิวให้ ตอนนี้เนี่ยมีคิวให้นะครับ คือจริงๆเนี่ยก็คือเปิดรับอยู่นะ ถ้าแบบว่าเอ้ยบทมาได้อะไรเงี้ยก็คงจะได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคิวอยู่ในเองนะครับผม เรามาลุ้นกันว่าเรื่องขวานฟ้าหน้าดำเนี่ยจะเป็นชิงชิงคนนี้ไหมหรือจะเป็นปูเป้หรือที่ใครหลายๆคนเนี่ยโอ้โหจิ้นเหลือเกินนะครับผมหรือจะเป็นกุ๊กกิ๊กหรือเปล่านะครับผมที่แบบว่าเหมาะกับพระเอกเข้าตูมากที่เคยเล่นคู่กันแล้วแบบว่าโอ้โหรู้สึกจิ้นกันมากเลยแฟนๆก็แบบว่าอยากให้ได้คู่นั้นนะครับผมแต่ว่าตามข่าวที่บอกมาเนี่ยคือข่าวเขาอ่าลุ้นว่าจะเป็นปูเป้หรือว่าเป็นชิงชิงนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ได้ฟังจากปากชิงชิงไปแล้วนะครับผมถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็มีคิวให้นั่นเอง ส่วนตัวนางเอกเนี่ยคือตัวนางเอกเนี่ยยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าคือแบบกำลังจะเข้าแล้วคืออ่าเขาเป็นแบบถ่ายไปแล้วก็ on air ไปนะครับส่วนตัวพระเอกนั่นก็คือเข้าตูนั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ใครๆหลายๆคนคนโตเนี่ยคนโตอย่างเราเนี่ยคนโตอย่างผมเนี่ยคือก็คือแบบเราเคยดูตอนเด็กๆใช่ไหมคือมันดีแต่พอเราโตแบบนี้แล้วล่ะเรามาดูเราอาจจะแบบเราจะมองเวอร์ชันรีเมคเนี่ยแปลกตาไปถ้าเขาทำไม่ได้ดีอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม่เห็นเหมือนเวอร์ชันเก่าเลยอะไรอย่างงี้แต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่แบบชอบดูละครพื้นบ้านอย่างแบบทำให้เรตติ้งของสังทองเนี่ยดีเนี่ยถ้าเขาดูขวานฟ้าหน้าดำในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะทำให้เรตติ้งของเขาดีก็ได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือยุคปัจจุบันยุคของเรากับยุคปัจจุบันมันอาจจะแตกต่างกันแล้วก็แบบต้องมีการแบบเปิดใจรับรับรับรู้เรื่องราวกันวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมแค่มาพูดถึงละครพื้นบ้านเก่าๆที่ถูกนำมารีเมคนะครับผมถ้าพูดตรงไหนไม่ทำให้ทุกคนไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมคือแบบอาจจะเป็นความรู้สึกเป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมโอเคเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปนะครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก